สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเพิ่มเติมในส่วนของ เลขดับ ในส่วนของหลัก10ล่างนะครับผมหลัก10ล่างจะมาเพิ่มเติมนะครับผมว่า แนวทางเป็นแบบไหนนะครับผมนะ ผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่10วันที่1สิงหานะครับก็ประมาณ18งวดนะครับรวมทั้งงวดวันที่2พฤษภาก็จะเป็น19งวดนะครับสูตรในการคำนวณก็นะครับดูได้เลยนะครับผมหน่วยบน10ล่างหน่วยล่างนะครับผมหน่วยบน10ล่างหน่วยล่างนะ หน่วยบน10ล่างหน่วยล่างแล้วก็บวก4บวก5คงที่นะครับก็ นะครับผมก็จะเป็นวันที่1สิงหาก็จะเป็น653นะครับผม653นะ653นี้นะครับผม ได้14นะครับผมคือได้เลข4นะได้เลข4นะครับเอา4บวก4คงที่นะเป็น8แล้วก็8บวก5คงที่13ได้3นะครับผมนะมาเริ่มในส่วนของวันที่1สิงหานะครับผมจะไม่ทวนในการคำนวณแล้วนะผมจะทวนแค่ตัวเลขนะครับผม นะ ก็คือได้8แล้วก็ได้3นะครับผมได้8และได้3นะครับหลัก10ล่างนะครับออก92นะงวดวันที่1สิงหานะอันนี้ดับอยู่นะ8กับ3ดับอยู่นะครับผม วันที่16สิงหา6กับ1นะครับหลัก10ล่างเป็นเลข8นะครับผม6กับ1ดับอยู่นะครับผม วันที่1กันยานะครับ1กับ6นะครับผม ออก98หลัก10เป็นเลข9นะครับ16ดับอยู่นะครับผม วันที่16กันยาครับผม83นะ83แล้วก็57นะครับวันที่16กันยา หลัก10ก็เป็นเลข5เลขดับเป็นเลข83นะครับผม วันที่1ตุลา94นะครับผมเลขดับเป็น94อ๋อนะหลัก10เป็นเลข5นะครับผมดับอยู่นะครับผม วันที่16ตุลา1กับ6 1กับ6เป็นดับนะครับผม ก็ออก38นะหลัก10เป็นเลข3นะครับดับอยู่นะครับผม วันที่1พฤษภา61นะครับ61ออก40หลัก10เป็นเลข4นะครับ61ดับนะครับผม วันที่16พฤศจิ27นะครับ27ออก46หลัก10เป็นเลข4นะครับ27ดับอยู่นะครับผม วันที่1ธันวา50นะครับผม เป็นเลขดับออก84หลัก10เป็นเลข8นะครับ50เป็นดับอยู่นะครับผม วันที่16ธันวานะครับผม05นะหลัก10เป็นเลข7นะครับ0และ5ดับอยู่นะครับผม วันที่30ธันวา4และ9นะมาดูหลัก10นะเป็นเลข1นะครับ4และ9ดับอยู่นะครับหลัก10เป็นเลข1วันที่ 17 มกราคม64นะครับผมเข้าเดือนปีใหม่แล้วนะครับปี64นะ2และ7นะครับออก1 5หลัก10เป็นเลข1นะครับ2 7ดับอยู่นะครับผม วันที่1กุมภาครับผม5และ0หลัก10เป็นเลข9นะครับผม50นี่ดับอยู่ วันที่16กุมภา7และ2เลข3คือหลัก10นะครับ7 2ดับอยู่นะครับผมวันที่1มีนาครับผม50นะครับผม หลัก10เป็นเลข7 50ดับอยู่นะครับผมวันที่16มีนา27นะครับหลัก10เป็นเลข1 27ดับอยู่นะครับผมวันที่1เมษายนนะครับผม61ออก05หลัก10เป็นเลข0นะครับผม61ดับอยู่และก็วันที่16เมษายน9และ4นะครับ9และ4เป็นเลขดับออก56หลัก10เป็นเลข5 94ดับอยู่นะครับมาดูในงวดของ2พฤษภานะครับผม นะครับ2และ7นะครับ2และ7หลัก10ล่างนะหลัก10ล่างนะมาดูหลัก10ล่างนะครับ วันนี้จะดับอยู่ไหมนะครับรวมทั้งหมด18งวดนะครับติดต่อกันนะครับเป็นเลขดับ18งวดติดต่อกันนะ รวม งวดนี้มารอผลนะครับรอผลวันที่2พฤษภา64 2และ7เป็นหลัก10ล่างนะจะไม่มานะครับเลขนี้จะไม่มาหลัก10ล่างก็คือ2และ7อันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับรวมทั้งหมด18งวดติดต่อกันนะครับผมรวมทั้งหมด18งวดติดต่อกันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ